ตกใจเห็นหน้าตัวเองปิ้นกล้องเดียวมันเป็นระบบใหม่บอกแล้วมันเมื่อไรร่หนาดเองไม่ใช่เขาต้องผ่าขนาดขอเขาไม่ได้มาซื้อต้องซื้อต้องกระแทกขนาดตัวตัวหยุดซื้อถ่ายหนาดตด้เนี่ยแม่บัเน่เ่อเข้าใจซื้อกับอะไรซื้อมานซื้อซื้อกับใครถ่ายขนามันเอาเอาเอามันซื้อโมเขิลมันโมเขิลแต่มันขึ้นเนอพี่มันขึ้นแล้วอล้วเขาไมนต์ซื้อโมเขิลเหรอเขาซื้อว่านับใครสบายนีมึงจะว้าคนเดียวมึง มันบริเวณไ่สวั่นพ้น,นแล้วมึงจะไปกดนั่นกดนี่นี่สีซอไปพ่เลยไม่ยางก,กูไม่ไพ่บอลนกูัะชูลมน้งกูเนยดูอาก้าเ้ามาโโบให้แชทอันนี้ให้ไม่ไพ่บกูเลยแท็แกใ,ใครขอยลบอับบมันึ้นอยู่เลยแท็กมึงกดแชร์เลยอ เอาขอคือโบเห็นกันนะเฮลโลสวัสดีทุกคนนะคลิปนี้ก็มาพบกับเจ๊นั่งกแล้วคลิปนี้สนับสนุนโดยเจร้ญนุขเจร้ญนซุขอย่างสักอย่างผู้ก็บวจักเนาะมอนี่เขาอยู่ที่เ้าอยู่ทีตึกเจร้ญนซุขสัตว์โทรศัพท์ดังอีกแล้วอยู่เมื่อเนี้ยเฮาอยู่ทีกดแช่แล้วล่ะเมื่อเนี้เฮาอยู่ทีตึกเจริอนซุขขอโทษขอให้น้องมูนีเจ่บสบายอ่า เมื่อนี้เมื่อนี้บอสบายลูกก็เลยแต่ว่าด้วยภารกิจเนาะอันยิ่งใหญ่ใหญ่หญลวงสะละเกินคือเมื่อนี้ข้าว่าทีอา่าตึกเจริญสุขเพื่อที่จะมาพระเสนุมมบา,บาบ่งรหลดเสิรเฮ้ังบุษันฮูน้เนะาะ่หลดนั่นมันจะถือใจหรือบอกก็ตอนนี้เฮาอยู่ที่ตึกเจริญสุขเนาะอยู่ในนี้นขเขราะ่อ่า มีรถมาใหม่อยู่ตอนนี้สองถึงสามคันแหละมื่อนี้เขาพาพี่หนุ่มมาเบิง่งเซิงบ่งหัวที่ถึกใจเพิ่งรีบบอเดี๋ยวเขาเ,ขาเบิ่งก่อนวา่าอันจะโอเคถึกใจบอหรือรอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึง่งโอเคกีดอกเขาเมื่อนี้ก็ซื้อารถธาราธมาราธมดาธรรมดาให้ริดธรรมดาแล้รวันนี้เพราะว่ากลองใหญ่เนาะรถบอดพอดเพย์พี่อู้กัน่ะรถพี่หนุ่มและพี อ่าที่นี่รถรถพี่หนุ่มละเพ่พอเพื่อนประสบอุบัติเหตุที่นี่นักอะไยจะได้รถใหม่พอดีเสียวขายรถพอดีอ่าเสนอหนาเลยโฆษณาซอยเลยเนาะอยู่ที่ิตีกเจเลอร์ซูปทำอะไรมาเยอะเบอร์ตัวนี้เป็นนุเป็นโตที่พี่หนุ่มเราเราติ๊กไปว่าจะได้แบบนี้อ่าเป็นอะไรเป็นอะไรเยี่ยมราคาเท่าไหร่อ่าตัวนี้อยู่สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันดอลลาร์ มาโมดใหม่ๆเลยเดี๋ยวเขามาเบิรทางในทางหนกันม่รีบเท่าไหร่ตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวใหม่เด้อตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวใหม่เลยเออตัวนี้จะเป็นบล็อกตัวใหม่เลยเนาะซึ่งแจ้งเองกะอยยังบทานได้เคยขี่จะเกือบได้ข้อเบิร์เนเลากกดคู่เี่ยังนี่แหละมันกดคู่มันอย่างน่้มัน,น,มนต้องกดมันสีโปแจ้งอา้าวขอนั่งในบันนึง หาเจ็ดศูนย์ตัวใหม่เนาะเบาะจะเป็นเบาะตัวใหม่ตัวนี้หาการนำเข่ามาหดจอจะเป็นจอร,ระบบทัชสกรีนอ,ออปชั่นเต็มเด้อตัวนี้จะเป็นออปชั่นเต็มกระจมีมาให้เท่าที่เห็นสองดอกหรือสามดอกกุกะบุกประมาณนี้แหละแล้วตัวนี้ค่ะแล้วนอยคนเบิ่งจากคนสองคนสองรอเด้อมีตู้เย็นให้หน่วยหนึ่ง มีตู้เย็นไห่เนาะเป็นบ่เป็นบ,นบ่ตัวนี้จะเป็นบ่ะตัวใหม่เลยเด้อซึ่งมันจะมีอยู่สองรุ่นอ้าวที่นี่อันนี้เป็นบ่อเปิดซีนเปิดไฟหาเจ็ดศูนย์หาเจ็ดศูนย์สื่อนี่แหละมี sun สั้นรูปไห่เนาะมีสั้นรูปไห่สั้นรูปคือบ่อนเขาเปิดเบิ่งแสงดวงแสงแดดโอเคดูเดาอ่าตัวนี้เบอรแสงเดือนได้บอได้เบิ่งแสงเดือนไ <Okay. S 2> ด,ด้อ่านี่ก็ประมาณนี้เนาะ มีที่เก็บของไหอ่านี่ขุม,มงคขุมมือเต็มตัวนี้ทั้งหนาจะเป็นนาน,านเลยเด้อเป็น่าลาย,มาย see, ไม้ไอหมักซีนี่ see, ไอวอหมักซีใดไมักสีนี่ตาชินใจโอนเลยว่ส่วนอีกขั้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นอีกขั้นหนึ่งตัว,ต,ว,ต,ว,ต,วตัวนี้เป็นยังปลาหมักตัวใดหมักตัวนี้มักตัวนี้หมักตัวนี้ทางหลังจะมีจอให้อีกสองหน่วยจอให้อีกสองจอแล้วกะ เบ้อ,บอนังต้นต้นนี้จะเป็นาหา70เด้อต้นนี้เป็นต้นนี้เป็นตัว Super Sport, นะ Super ซู Super เปอร์สปอร์ตเนาะซูเปอร์สปอร์ตเอ็กหา70ซูเปอร์สปอร์ตเอ็กหา70เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อกูขอเปิดประตูนี่ก่อนอ่าประตูจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเนาะประตูจะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่แล้วนี่เนาะ สีมีบอทางหลังอีกกะนคล้ายๆกันกำลังก,กูเสิร์ตโต้เก่าของเจอะไยคล้ายๆกันมีบาะมียังหายโคเปิอ่าแต่ว่าต้นนี้จะเป็นบาะสีใหม่จะเป็นสีสีแดงส่วนส่วนโตอันส่วนตัวนี้จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเดี๋ยวกำลังให้เซนุ่มเลือกอยู่ อ่าตัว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 ใดอ่าตัวตัวสีแดงยี่เป็นบอรรุ่นใหม่ลายใหม่นางก็ซอบกว่าอ่อนกว่านางชอบกว่าอ่อนกว่าแมนอืมแล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็นการกระสุนเนอะตัวนี้จะเป็นการการการลูกปืนตัวนี้ฟาประตูสีแบบโคตรพอโคตรแม่โคตรปู่โคตรยานักเนาะเซิงเฮาสิจิรีวิวทั้งหมดสามคันตอนนี้เดี๋ยวให้เชนุ่มเลือกว่าสิเอาแบบการกระสุนบอก ตัวน,นี้ทางด้านในจะเป็นบอ่อแบบ V.I.P เนาะบอ่อแบบแบบ V.I.P ก็คือมีแต่สี่บนนั่งบอ่อแบบ V.I.P นี่ดดเดี๋ยวเล่นล่าเทไรฟาโบพูลเลตเอย็น้ีลัะลคำแห้งตัวน,นี้บอ่อจะเป็นแบบ V.I.P มีแต่สี่บนนั่งประตูจะเป็นประตูอ่ากระจกกันกระสุนความหนาประมาณอยู่อ,อ่า สองนิว้วสองนิ้วเปาเลย,เลยในรกระพู่เซิงมันจะนักหลายเนาะนี่เดีอยวปิดนเบิ้อ่านี่นะประมาณนี้<อ>ตันนี้กันกระสุนเด้อตันนี้เด้อตันนี้นใครพี่นุ่มเลือกเบิง้งอ่ทาทั้งในกระซิมีคือการแต่ต้นนี้โบมีสันรูปเนาะละ้วกาวิีีเก็บของโบมิตุ้เย็นอ่าต,ต,ต,ตัวนี้จะเป็นซี่ตัวนี้เป็นเบาะ V i p พเนาะกระสุนตัวนี้กระสุนแต่ว่าสองคันนี้จะเป็น หาเจ็ดสูญจะเป็นแอดซังสีเดียวกันเนาะสีขาวตัวนี้สิเป็นสีหาศูนย์ดีสีหาสีหาศูนย์ดีเนาะบอเป็นเป็นจักกสวนส่วน,นตัวนี้จะเป็นหาเจ็ดสูญจากแอดซังตัวนี้นะพี่หนุ่มเลือกแล้วพี่หนุ่มเอตัวน้ีออ่าตัวน,นี้สิเป็นอ่าสรุปพี่หนุ่มว่าแล้วน้อยเดี๋ยวคันนี้ว่าละน้อย แล้วนาคันนีิบ่เขาเคยเอาเงินในบัญชี้เคยคอยมาซื้อรถพอไปไปใส่ก็เอาแต่เงินอย่างเดียวสวยซึ่งละน้อยนี่ละน้อยบริเอาวะหมักเงินหนังเงินค่ะต้อนีตอนน้ตอนน้ตอน,นี้ที่กูมาเบิ่งนี่เด้อสําหรับสําหรับห้างน,นี่สิพิเศษกว่าห้านอื่นหนึ่งกูต้องมาเบิ่งเองสองกูจะต้องไปสัมผัสเองว่ามันดีบริได้ไหร่สาม ที่มึงสบายใจอยากซื้อก็ซื้อบ่อยากซื้อบ่เป็นอย่างนีบอกขวางแหงอ่ะูวางห้างนี่เด้อห้างอื่นที่มีคนมาบอกเฮ้ยเจ๊มันจะตากบนนั่นไอ้นั่นบอนี่บ่อห่านี่มึงมึงเบิ่งเองแล้วมึงหมักมึงก็เอาบ่หมักบ่เป็นอย่างนบอกว่เอาแบบอย่างแล้วก็ลดปีนแล้วได้ลดใหม่บอคนเห็ดเนี่ยพรบ้านเรื่องเพราะบ้านเรื่ออื่นบอกครเห็ดเอาแบบอย่างให้หนุ่มที่แบบลดปีนแล้วได้ลดคันใหม่บอกครเห็ดตอบเบิึงเอาสรุปแล้วเอาคันไหน นนี่ะเอาคันนี้ถาเอากระสวนเป็นยังเอาสี่ห้าูนเป็นยังมันแห้งมะพอมันแห้งมะพรตัวนี้มันเปื้อนหรือมันไหนเอาเป็นยังเจ้าหมักหรือเ่าตัวนี้บ่ลองอาลองลองถอยเบิ่มหนงถอยไปปิดปิดปิดนี่แหละนั่งหนปิดนี่เข้าไปน้ำใจเจ้าชายขันใจก่อนแม็กแม็กจะเป็นขอบเช่าสองเหมือนวะแหละแม็กจะเป็นขอบเช่าสองเลย ขี่เขาทางงในแหละเธอข้างหลังบ่เออเอาเนาะโคตรหนักเลยนะตวนะเบิ่งยางจนหยุกยางจนหยุกสองคันนี้เอาเนาะผู้ใดสนใจสนใจสนใจกะสามารถสอบถามหรือว่าติดต,ต่อตามเบอร์ทีเจปักุูนใหด้านหลังได้เด้อ แค่ปักมุดให้ทางลุงแล้วผู้ใดสนใจก็สามารถสอบถามติดต่อได้บัว่าสิเป็นรถเอ่อเบน B M โหลดเล er, ็กซัสแลนงคูเซอร์พาวเวอร์เรนเจอร์จุูโฟอะคือว่าโหลดยังก็มีอยู่นี่สามารถสอบถามได้ตัวนี้จะเป็นเบนเบนยังแหละ <BM. S 1> เออ B M ยังแหละลุลง B M ยัง B M ตัวนี้เป็นเจนหาศูนย์เด้อตัวนี้ตัวนี้เป็นมือใหม่หเลยบอลมือสอง ตัวนี้เป็นมือสองมาสะสถานประานได้ปายิงยิงชิบไยใส่ยิงยิงสวยพีพี่นเลยายิ้งนงกดลมาหักกูมากูมาเกิแเรายิงกูมาเกิดเราเกิบยิงสวยมากเลยปีสองพันสิบเกิดนี้มาที่ใจยแล้วปาสื่อแต่ปีสองพันรมาหักกูอยมาชอเสดี๋ยวเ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 ูไปยืนดันกาดดูแป่งเดียวจยืนนักันดูเดี๋ยวมเขาได้ปะ ปกติกูไปห้านเดี๋ยวเด้อกูสิกูขอกูขอ,ขอเผาห้างนีน่แป๊บหนึ่งป<า>กตินี่กูไปห้างขายรถมันจะต้องมีแบบว่ามึงเข้าใจบ,บอกคนมาขายรถหรอวาเจ๊จตาตามันเป็นแบบมีเด้อเจ๊เออตีนมันเป็นขอบเท่านั้นเท่าน,นี้เด้อเจ๊รถมันจักเท่านั้นเท่านี้เด้อผู้พูดบอกกูบ้านี่กูยื่นถ่านนะเ้อแบบเปิดประตูให้กูแน่มันเปิดประตูให้กูกูโทรกัไปยังเช้ากูนอนยังบม่ตื่นมัมว่าป้า สู่ค้อเผามันเป็นหนึ่งชิปชองมงนางจ้าของห้างนี่มีผู้เสียเท้าดิแล้ววันนี้กูกูว่าแล้วกูถามหาเจ้าของห้านเจ้าของห้านบอกอะไรได้กูบอกไล่เอากระแจไปให้เล่าอย่างไรยังเปิดเอาป้าโอแม่นางต้องเข้าใจว่าเจ้าของห้านบอกอะไรเพราะเงินนางกูมึงมึงต้องเข้าใจวะต้องเข้าใจเลยกูกูต้องมาเบิ่งรถเองเจ้าของห้านบอกกูว่าอันไปเบิ่งเอารถอ่าชิมกระแจให้ฟังไปชิมกระแจี๊ยบให้เลือกเองผมมีการพิเศษหนึ่งเม็ด โน้มบีการพีเศนมิแต่บอกราคามาเฮ้ยอ่าสองแซนหนึ่งหพันดอลลาร์เด้อเออเท่านั้นแค่นี้คือจบซื้อบอซื่อบอซื่อบอมซื้อเรื่องของมึงกูไปนั่งค่าโฆษณาเพิ่นรุ่นหายราเพิ่นบร้รุ่นยังเลยค่าโฆษณาก้มหนึ่งมือแรงก้มหนึ่งค่าโฆษณาเป็นบริษัทยังไงก้มหนึ่งเจเป็นแก๊คู่บอกก้มหนึ่งกูเจ็บค้อกูอบิดานกูไข่มึงมึงมึมึนมึงมึงมึงเบิ่งมึงมงมงมึอมมงง ในเฟซบุ๊กมันก็แช่เฟซบุ๊กกูก็แช่เพศเพศเพศมันเพศห้าเลยนะพูนบักแหล่ทเปนเกียวกูต้องมาบักแหล่พูนก็ไปแซงหัดเพราะอะไอันเขาหันเป็นเสี่ยวกันข่าโฆษณาหันบอด้เสียเขาแดกเหล่าน้อกันมือแรงแต่ว่ากูนี่นะถือญาติโปมือแรงอยูเอนางสิมานอนนะเวมีแล้วกูนี่ก็เป็นขี่อีกพอมามือนี้ขี่รถบ้านเนี่ยนะกูก็เป็นขี่พอแห้งแล้วพอ่าชอโพเมียเขาขี่รถจำกันบ้านนะกูคือขี่แล้วตอนนี้กูก็เป็นขี่ขี่ด้ขี่ เออบ้าควันแล้วจุ๊กไปบานเพื่อเขาต้องบอกว่านังควัดเรื่อยไม่ใ่น้องลกควัดเรื่อยหน่อยเลยไรว้บวณบวณคเรืยตอนนีเนาตอนนี่จ๊เเจ๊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 เเเเเจเกเเกีเกีเเเี สูผู้สนับสนุนรักอย่างเป็นการเดี๋ยวนีเดียวไอ้ไอ้นี้คือเจ้าของคันขายรถเดอ้อและน,นี่เป็นเจ้าของคันขายค้ำคนขายค้ำที่แต่งตัวแบบนี้คนขายรถที่แต่งตัวแบบนี้เด้อทุเด้อพิตตี้พิตตี้รถพิตตี้พี่ตีตตตค้คือคือรถคันนี้เป็นสรุปเลยพี่หนุกับคันนี้เนาะไม่นตกลงเอาหรือเป่พี่หนุกับตุ๊กลงอแล้วเจ้าของพ่อปูดบอก จำพูดบ่จำเป็นไหมมันจำเป็นไหมมึแนาที่มียตึ๊บอนาเด้อตึ๊บจริญสุขที่อยู่กองถังกองถังกับซูเปอร์เด้อกนผู้ใดมาก็สามารถมาเบิ่งได้นครหลวงอจันเจอนเด้อเจอนเด้อเบอร์โทรติดต่อตามเจ็บปักมุดเลยเบอร์โทรติดต่อตามเจ็บปักมุดเลยเด้อส่วนรถเนี่ยวัวคันนี้มีอียังจะอ้างบอกเอ้ยมียังจะใครซะ้สองแม่นห้ามขายเพจแต่แบบปัจจุบันนี้ยังบระธานในเปิดอย่างเป็นทางการเด้อ กูมีเวลาให้มึงอีกสองส้โมห่วยากูมื่กเพราะว่ากินยาแล้วเป้นยามื่อกกูใครนี่นี่ใครข้าวกูแตกเต้นไม่ได้จะเนเหล่าจับมืแรงกระพุกสิกินไข่กู้กกระสีนี่ได้จ้ะม่แรงกันนั้นงานบอกว่านากกันต้อสรุปหลอดเดียวแค่นี้เนาะ 2องแสนเจ้มีรุ่นก่าเจ้เจ้ว่ารุ่เจ้จมีรุโปรโมชั่นไม่เปิดห้านไหม่มีโปรโมชั่นอะไมีไ่ยาแนเพักระยพันนอกหรืนอกองนอกไม่นอกหลังไม่เจ้บอกสินุ่อยู่แต่หลังไม่แต่ราคาคือสองแสนหมสาพันสามารถสอบถามเพิ่มตื่มตามเบอร์ที่ปักมุดไว้ได้ตึกเจริญสุขอยู่โกันขามกับศูนย์ปลอนครหลวงิงันอ่าอ่าใส่มาร์ุ้กัเจมาักรอย่ากอะไแต่เจหาเทผู้ใดผู้ใดมาแร้ว ตึกบอดได้เปิดบอบอไอ้ยังบอดต้องตกใจโทรหาเบอร์โทรนั้นเพราะว่ามันบอดได้เปิดอยู่แล้วบอดหับแขกบอดหับแขกบอดอินเด้อบอดหับแขกงานเพชรอยู่สั้นสองยังไม่ท่านเปิดยังเป็นทางกลางแต่ว่าแต่ว่าเฮาสิขึ้นไปส้มไปส้มตึกของนางก่อนเนาะมื้อนี้เนาะว่าเจ๊มาครั้งแรกตอนมื้อเปิดตึกก็บ่ได้มาไปมียังงางไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวพาทุกัวร์สนุากันนี่เนาะต้องลองทำมืออี้เลยเนาะเอาอันนี้มาเดี๋ยวให้พี่กหลเจลข้อลายเซ็นข้อาเซ็นเราเซ็นจะได้

เอ้ยกาไม่เอ้ยสิขีกับเบสเซนนี่บอกว่าเอาตีนมึงไงเทิมดินซะก่อนว่ะบสคันเอ้ยสิขีร so like you ีกับจัมโป้แล้วก็บเซนต์ฟาบิโอเนาะก่อนปฟาโอเคดิคือคือคือเสียวบอกว่ามึงเอาตีนในหอดดินซะก่อนกูให้มึงละลาเดี๋ยวมดงมันบ่หอดคันเอ้ยสิขีรีกับคันเนาะคันนี้คันนี้จะมีอูคันนี้จะมีบอกว่าบวกไห้ซื้อเอาไปขี่เลยคันตีนเถึงตีนบ่เถมด มาแล้วป้าป้ไป้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่อ B M คันนี้ต่อป้าป้าป้ามามั่ขี่ให้ให้เอฟซีดูตีเถิงบอกบนเอามามันดื้อหลายต่อแรงกันออางเซนุ่มได้บนเชนุ่มเถิงบอกเอากระจายมากเลยไวไหมเสียเสียไวไหมเอาสักคันไหมว้าจะขับสิตายเหรอไม่เอา ว้าวเป็นยังไงว้าวตีกูเท่าก่อนมาเตี๋ยวบ้านแถลูกยังน้อยไอ้เขาข้าวกล้ยสิไชิ้นปลาปลาปลาอะไรกันข้าวกล้ยติดชิ้เส้นแล้วกันจับปูปลาไว้อ๋อน้อสบายดีน้องเวลคันชื่อโอเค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 นะโอเคโอเคยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ห้างเพชรของอ่าเจริญสุขอยู่ตึกเจริญสุขคือกันนี่แหละแต่ว่าตึกนี้ชืเป็นยูชชันสองเพชรนะวันนี้เรามาย้ายมือถือของกูมาเนี่ยเพชรสียอ่ะมันย้าย หอเบิ้งทุกเบิ้งซื้อีนี่ต้องฝากเว้นนะชัวอให้เบิ้งห้เบิ้งซื้อกาแฟกัดยานละเชียนะน้องผมลองรีวิวเพจแลลองรีวิวเพจอยู่รีวิวเพจได้ลองลองลองลอเพิ่งอัตอนไหนซ้อมบงเป็นพนักงานรีวิวเพจรีวิวเพจทั้งหมดแบพนักงานมาโอเคเนาะถอยเป็นลูกค้าเอ้ยอยากได้ส่เบวาเอ๊ะน้องว่าแบบชัยสวรสด์ธรรมดาคือคนเป็นทำบอกมึงอยากได้แบบตุ้มหูหรืออยาได้แบบใส่สอยโอเคคันมึงอยากได้แบบใ่อยหรอมึงอยากได้ขนาดประมาณเท่าไร อ่ามึงต้องเข้าใจเวลาสิมาซื้อเพชรฮันฟูมีหรือเ่เงินมีหรือเ่มีหรือยังลูกค้านี่คือสิหีเพราะตดอเถียวมันอามึงธรรมดามึงอันเอาเอากระเป๋ากระเป๋าโอ้หัางกระเป๋าห้างกระเป๋าเน้อจะพ่อมันขี้ได้ห้านเพชรมาหัางเพชรปาดีโอ้อะไรขี้ได้งามอยู่อ่ะมาขายคำพ่อเฉลิมพ่อเพลิมขี้ได้มาถึงมาซื้อเอาชวนกันมาขายคําอยู่นี่แหละสุมาขายคํา ใครข้าะไอ้ห้านกูเห็นมึงมีคนเบิกกูมาหนิอันนี้เป oh, ็นโซนห้างขายเพชรโซนนี้จะเป็นโซนห้างขายเพ็ดแตเอ้ยเอ้ยสนใจแบเบิกสิ้นใดเนาะเผ็ดห้างก่อยมึงเบิกี่ยวของห้างยืนก็เบิรอกกูยืนดปสดเพ็ดข้าวเปดนอสไรเซนไป็้าวเป็นอะไร3เซนเผาดข้าวเป็นอะไร3เลนเหรียญ3เนบาท3เนบาทอไห้าเนโอ้ห้างอื่นสช่ไหมนีจะไปขายคืนนะลูกได้มมีห่าอื่นขายลูกมีห้างดียนเป็นบอกส่้นหนึ่งจะเป็นโซนขายรถเนาะตั้นสอง โซนทางไทเพจเขาก็แบบเป็นแบบไพาเวสแห้งอะไรได้บมเมนต์แบบทุกห้างจาขอซื้มาได้ไดยคือเป็นคือต้องเข้าใจว่าตึกนี่น่ะมันจะเป็นแบบไพาเวสสุดๆนะนะจองได้จองคิวก่อนอ่าก็ต้องได้จองก่อนเยังเ่ะมียังกับโทรเบอร์ตามที่เจ๊ปักไว้ไปนะอ่ะเขาบอกได้ชนใจเพชรเนาะพอเพชรห้ามยิงนะสูจะเป็นเพชรคุณภาพดีและวก็คั่ที่เพิ่นเอามาใส่เพชรเพิ่์นฐานะสูเป็นคั่ขาวแท้ๆเขาเอานาแพคชิโนม ปกติคำทั่วไปทุงมือยู่เขาจะเหตุการณ์เนรแมกโแตินัมโน <No, S 1> เขาจะเป็นคำแบบว่าเป็นอิตาลีอิตาลีตาลแต่ว่า,าสำหรับห่านยนะิงนะสีเห็ดเป็นแบบว่าแพทินัม,นมสามารถตรวจสอบได้เนาะได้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 ดามลอดี่ยูพวกซื่อดอดได้เลือกยูได้เรืออยู่ได้เลือยู่เรือยู่ในนี้นะได้เรืองย้กยูดพวกสูตร้วกอยูได้เตอนยู้ก็เลยอยูเด้อดเอย่ได้เดห่านอย่างเป็นทางการแต่อ่าติดตเอเจ้ <Okay. S 1> ติดต่อเจ้เพิ่นได้เออได้อยู่ติดต่อมาส่วนโตเพิ่นกับใครห้ยด้วยกันเออแต่ว่ามื้อที่จะเปิดห้านี่เป็นทางการแมนเดียสิบสองเฉพาะห้านายเพจเหมือนเลยเฉพาะเพิ่นพ่อเพิ่นว่าว่าให้มันวิโควิดก่อนให้มันวิโควิดก่อนเพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นว่าเออพักผ่อนเพิ่นว่าใายพักผ่อนยี่างเนาะมีอีกมเลยมีอะไรเลยเล่คนเบิ่งสามพันไปซุเกร์บอทลมน้ำพุดเลยหายแต่ปอกหัวสองห้นเอาสิเด้อสิวาสำหรับมื้อนี้นี่คันว่าว่าอ้างกแมน คันว่าว่าอวดกระแมนเออคันว่าำำว่าแนะนํากระแมนเพะว่าหนึ่งคือเป็นยังเจจึงมาซื้อหลดเนาะบอกอยู่แล้วว่าอ่าบอกบอกกันอยู่แล้วว่าหายอยากหายระหยัดบ่ใหายอยากใส่เงินฟุ่มเฟือยบ่ได้อย่างอียังแลวก็บอยากบ่ไอยางหายใส่นั่นนี่มันบอกแต่ย้อนว่าพี่หนุม่มเราหลดเราเกิดอุบัติเหตุและละเหตุให้เราบ่มีหลดใส้อันที่หนึ่งอันที่สองคือถา่าแมนว่าเจซื้อหลดคันนี้แล้วพี่หนุ่มซื้อลคันนี้แล้ว ก็จะเป็นคันเดียวในอีกสิบหรือซาวปีคือเฮาเวลาเฮาซื้อหลดแบบนี้นะเฮาเจ้าโบแพ้เพราะว่าเฮาเจ้าโบซื่ออีกเลยขั้นตห้อยเออขั้นี้ให้มือซื้ออีกขั้นหนมือคือคือต้องเข้าใจว่าการซื้อหลดหรือว่าซื้อเครื่องอีกยังก็แล้วแต่นะมันเป็นวัตถุที่เขาเอินว่ามันสิ้นเปลืองนี่สิเป็นหลดคันแรกคันเดียวของพี่หนุ่มและก็จะโบได้ซื่ออีกแล้วดังนั้นเลือกซื้อรถดคันตาพิด จะต้องซื้อกับคนที่เฮาหักแล้วก็ไว้ใจแนะนำเลยเนาะแนะนำเลยซูชิมิจุบุจุบูกว่าซูมันเขาเปหมวกอะไรเราใส่ซูมันเป็นยังเป็นยังพิตตี้ช่วงพิตตี้สกอร์พิตตี้ชุบอ้อช่วงสวยนะจ๊ะพิตตีออ้นะจ๊ะ อันน้าบุ๊ดไดอยากสอบถามเพิ่มเติมกับตามปักมุดได้เด้อร์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนขอไปกินข่าวก่อนเลยก็ไปกินยาก่อนมาเถอะเครือข้าวอะไรเต็มเลยอ่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ไปไายบไปแล้วนะยบายแล้วนะเนเจ๊บ้ายบายจ้า